กำลังเท่านี้แหละนี่มันถึงเดินมา ได้ยินเสียงกุญแจดังปุ้งลังเสียงกุญแจดัง
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางการเงิน เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ให้ดูเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะที่กำลังจะเข้ามาดูนะวันนี้ก็อยู่กับช่องบังหลัดสล็อต Channel วันนี้มาเกมใหม่แล้ว ก็มาอยู่ในเกมของ Three Kingdom หรือว่า3ก๊กนั่นเอง อันนี้เป็นเกมของค่ายโจ๊กเกอร์ วันนี้เรามาอยู่ในลิงก์ของ 789 วินคุณผู้ชม ใครสนใจเล่นก็อย่าลืมกดตามลิงก์ด้านล่างได้เลยบังจะทิ้งไว้ให้ วันนี้ก็มาด้วยทุนไม่มากไม่น้อยคุณผู้ชม200กว่าบาทไป ไอ้อะไรอะ เอ็งเข้ามาได้ยังไง What the fuck? เอ้ยกดทีเดียวมาเลยวะ โอ้โห โอ้ ลดเบ็ดซะหน่อยหมุนต่อ รอบแรกมาเข้าเลยวะ โอ้โหดวงมันดีเกินไอ้บังคนเนี้ย มาอีกดิ มาดิ ก็มาดิ มา มาเถอะ ฮึบ เฮ้ยมาแล้วได้ไม่เยอะเท่าไหร่คุณผู้ชม มา42มาบเข้าให้54ฮะตัวนี้ ไปต่อโอ้โหหมุนนานอย่างนี้เข้าเท่าไหร่810เฮงว่ะวันนี้บังเฮงว่ะโอ้โหกดแป๊บแป๊บมาแล้วคุณผู้ชมทุน200กว่าบาทโอ้โหรอบนี้แม่งเข้าแบบ งง งงตั้งแต่ครั้งแรกที่กดอ่ะก็คือกดปุ๊บเข้าปั๊บดวงมันดีจัดมันเป็นอย่างนี้แหละคุณผู้ชมใครที่สนใจอยากเล่นก็อย่าลืมแอดลิงก์มาได้เลยใน789วินนะครับทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะครับส่วนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บังด้วย ก็ขอแนะนำนะคนที่อยากเล่นก็มีมากก็เล่นมากมีน้อยก็เล่นมากได้เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมขึ้นอยู่ที่วิจารณญาณวันนี้บังขอตัวลาไปก่อนบายบาย